ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ชุดคลุมแดงหยดโลหิต กระบี่ที่เก้า สายตาของจางลั่วเฉินดูเคร่งขรึมในขณะที่เขาปล่อยกระบี่โจมตีรุนแรง แสงกระบี่อันเจิดจ้าและเปลวไฟพุ่งออกมาพร้อมกัน ขณะที่ไอพลังการทำลายล้างแผ่กระจายไปรอบๆ ดูเหมือนอยากจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง หากพวกเขาไม่ได้เข้าสู่สุสานกระบี่ ดินแดนที่ทอดยาวนับหมื่นลี้คงจะพังทลายลง และจมลงเนื่องจากการกระแทก การต่อสู้ของเหล่ามหาเซียนสามารถทำให้ดวงดาวร่วงหล่นได้ สำหรับโลกระดับสูงใดๆ การต่อสู้ระหว่างมหาเซียนจึงเป็นหายนะเสมอ กระบี่เพลิงชำระล้างจำนวนนับไม่ถ้วนกระเด็นออกมา ขณะที่พวกมันตกลงมาจากท้องฟ้า กลายเป็นฝนเพลิงที่ละลายทุกสิ่ง เป็นยังไงบ้างเนะ ซิ่งชุนหนานและคนอื่นๆมองไปที่จางลั่วเฉินโดยอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จางลั่วเฉินไม่ขยับในขณะที่เขาถือกระบี่เทาเทียนและจ้องมองไปที่เสวียถูเสินจื่อแขนเสื้อของเขาหายไปบางส่วน ถูกเพลิงชำระล้างเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ในอีกด้านหนึ่ง สีหน้าของเสวียถูเสินจื่อดูเคร่งขรึม ผมของเขาร่วงหล่นและถูกเฉือนด้วยปราณกระบี่ ภายนอกเขาอาจมีข้อได้เปรียบบางอย่าง แต่เขาไม่พอใจเลย ที่มดในสายตาของเขามาตัดผมของเขาออก ถ้าเขาอยู่ใกล้กว่านี้ มดจะไม่สามารถทำร้ายเขาได้หรือ ตาม เปลวเพลิงชำระล้างที่โหมกระหน่ำโผล่มาจากร่างกายของเสวียถูเสินจื่อเติมเต็มท้องฟ้า เส้นผมที่ถูกตัดขาดไหม้เกรียม และกลายเป็นขี้เถ้าทันทีหอคอยชำระล้างอเวจีสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ขณะที่อักขระลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น และเบ่งบานในแสงที่แวววาว ขณะที่พลังเซียนจางๆแผ่กระจายออกไป ราวกับพยายามทำให้มิติที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างสมบูรณ์ หากสิ่งนี้อยู่นอกขอบเขตนั้น ดาวฤกษ์บางดวงก็อาจถูกทำลายลงเนื่องจากการชนดังกล่าว เฮ้ย ทุกคนที่อยู่ในสุสานกระบี่อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นในขณะนั้น เนื่องจากหนังศีรษะของเขาทั้งหมดรู้สึกชา อย่างไรก็ตาม ไม่มีลม ทุกคนรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านไปพร้อมกับมีกลิ่นอายของโลหิตที่รุนแรงราวกับว่านรกกำลังจะลงมายังโลก ตำนานเล่าว่าหอคอยชำระล้างอเวจีนั้นเป็นโลกแห่งนรก และแม้กระทั่งเทพเจ้าก็สามารถถูกปราบปรามและหลอมรวมได้ด้วยมัน ในความเป็นจริง มันได้ปราบปรามเทพเจ้าจริงๆ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีร่องรอยของพลังศักดิ์สิทธิ์จางๆติดอยู่ สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนที่สามารถฆ่าเทพเจ้าได้นั้น มีพลังอันน่าเหลือเชื่อ และแทบจะไม่มีชิ้นส่วนใด หลังจากค้นหาไปในโลกระดับสูงหลายแห่งแล้ว ใบหน้าของจางลั่วเฉินเคร่งขรึม และเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืมความแข็งแกร่งจากปรมาจารย์บรรพบุรุษทั้งสิบหกคน ในขณะเดียวกันก็รวบรวมกฎแห่งความจริงด้วย แม้ว่าสุสานกระบี่จะระงับกฎแห่งความจริง แต่ก็ยังมีบทบาทเล็กน้อย แม้ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีเป็นสองเท่า แต่ก็ยังมีความสำคัญมาก การโจมตีของเสวียถูเสินจือนั้นล้นหลาม และเขาจำเป็นต้องออกไปทั้งหมด ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ปลดปล่อยกระบี่เพลิงสายฟ้าที่แท้จริง พื้นที่ทั้งหมดเต็มไปด้วยสายฟ้าและไฟ วิชากระบี่นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับจางลั่วเฉิน ประการแรก จางลั่วเฉินเป็นเซียนพลังสมาธิ ผู้เชี่ยวชาญในพลังสายฟ้า ประการที่สอง จางลั่วเฉินเชี่ยวชาญเพลิงเทพชำระล้างจนถึงระดับเฉินหยาน เมื่อรวมกับพรสวรรค์อันน่าทึ่งของเขาในวิชากระบี่ การฝึกฝนกระบี่เพลิงสายฟ้าแท้จริงจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา นอกจากนี้เขายังเข้าใจแก่นแท้ของมันอย่างถ่องแท้มานานแล้ว โชคดีที่ความเชี่ยวชาญของเขาในเพลิงเทพชำระล้างนั้นทรงพลัง ดังนั้นเขาจึงมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งต่อเพลิงเทพชำระล้าง มิฉะนั้นเขาคงจะเสียเปรียบมากในการต่อสู้กับซิเวถูเซินจือ ตูม พลังอันทรงพลังทั้งสองปะทะกัน และสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทั้งสุสานกระบี่ ตูมตูมตูม จางลั่วเฉินถอยหลังไปสองสามลี้ในขณะที่เขาต่อต้านพลังที่เข้ามาทั้งหมด ประกายไฟพุ่งออกมาจากหอคอยชำระล้างอเวจี และส่วนหนึ่งของคำจารึกก็มืดลง เมื่อพลังของมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด การแสดงออกของซิเวถูเสินจือนั้นดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เขาคิดว่าเขาสามารถพาจางลั่วเฉินออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างนอกเหนือความคาดหมายของเขา ข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าจะสามารถอยู่กับพลังที่ยืมมาจากพวกผีพวกนั้นได้นานแค่ไหน เสวียถูเสินจือเยาะเย้ยขณะที่เขาโจมตีอีกครั้ง ไม่ว่าพลังภายนอกจะทรงพลังแค่ไหน มันก็ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปได้ ตราบใดที่เขายังคงโจมตี จางลั่วเฉินก็จะพังทลายลงในไม่ช้า เจ้าน่ะแข็งแกร่ง แต่การเอาชนะข้าภายในสุสานกระบี่นั้นเป็นไปไม่ได้หรอก จางลั่วเฉินถือกระบี่เทาเทียนไว้ในมือ ขณะที่เขาปัดฝุ่นเสื้อของเขาออก ทันทีหลังจากนั้น เขตแดนกระบี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากปราณกระบี่นับพันก็ปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ในระยะไกล หมอกโลหิตหนาทึบหลั่งไหลเข้าสู่สุสานกระบี่ ขณะที่กลุ่มโลหิตอมตะที่ทรงพลังปรากฏตัวขึ้น ราชาสวรรค์ก้าวเนตร เอามือกอดอกและเยาะเย้ย คิดว่าเขากล้าเรียกพวกเราว่าไร้ประโยชน์ แม้แต่เขาเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากอย่างจางลั่วเฉิน ก็ไม่สามารถชนะเขาได้หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ ผมยาวของเซี่ยเหวินซินพิ้วสวัยขณะที่เขามองไปที่สนามรบด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา ไม่ว่าจะเป็นเสวียถูหรือจางลั่วเฉินที่รับความช่วยเหลือจากวิญญาณปรมาจารย์กระบี่ทั้งหก ทั้งคู่ก็มีพลังที่จะท้าทายมหาเซียน เราไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ดีกว่า การโจมตีจากมหาเซียนไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากจะรับ การบุกเข้าไปในพื้นที่การต่อสู้ในขณะนั้นก็ไม่ต่างจากอะไรกับการโจมตีด้วยปากกาจากมหาเซียนสองคน และมันจะหมายถึงความตายเท่านั้น หวังชิวเซินจือซึ่งมีร่างกายเหมือนหอคอยเหล็กกล่าวว่า ถ้าเราสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของจางลั่วเฉินได้ บางทีเสวียถูจะสามารถชนะได้เร็วขึ้น การจ้องมองของเซี่ยเหวินซินมองไปที่เปาลี่ จี้ฟานซินและคนอื่นๆ ก่อนที่พวกเขาจะพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เลือกคู่ต่อสู้สิ ข้าจะรับหน้าที่เป็นทัพหน้าเอง ราชาสวรรค์เก้าเนตรมีท้องที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจและต้องการที่จะฟาดฟันให้ทั่วทั้งสถานที่ ปีกเนื้อบนหลังของเขาเปิดออกราวกับเมฆโลหิตขนาดใหญ่สองก้อนขณะที่เขาบินไปในอากาศเขาเหยียดแขนขวาไปข้างหน้าและลำแสงกว้างสามฟุตก็พุ่งออกมาจากดวงตาบนฝ่ามือ ก่อนที่ลำแสงจะมาถึง ลมอันทรงพลังก็มาถึงแล้วทำให้พื้นที่ด้านหน้าเปาลี่จี้ฟานซินและคนอื่นๆปั่นป่วน ว้า เปาลี่คำรามระเบิดหมัดเต็มพลัง จากนั้นรอยหมัดก็กลายเป็นเสือดาวเนบิวลาขนาดใหญ่ที่เหมือนจริง ไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ไหนมันก็ทิ้งร่องรอยของละอองดาวเอาไว้ ตุ้มทั้งสองปะทะกันและคลื่นกระแทกอันทรงพลังสั่นสะเทือนโลก ภูเขาไฟที่อยู่ใกล้เคียงพังทลายลงเมื่อลาวาพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินทำให้กลายเป็นสีแดงหลายร้อยลี้ ครู่ต่อมาราชาสวรรค์เก้าเนตรก็มาถึงท้องฟ้าเหนือเปาลี่ขณะที่เขาหัวเราะและยิงลำแสงอีกอันออกมาจากดวงตาของเขา จี้ฟานซินหยิบกลีบดอกสีม่วงใสออกมาและบีบมันลงบนฝ่ามือของนางและพูดว่า เจ้ากล้าที่จะบุกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ราชาสวรรค์เก้าเนตรเจ้าช่างหยิ่งยโสเกินไป ซุ่ม กลีบดอกไม้สีม่วงบินออกไปแบ่งออกเป็นสอง สี่และแปด ในที่สุดมันก็กลายเป็นกลีบฝน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ฝนกลีบดอกธรรมดาแต่เป็นการโจมตีทางพลังสมาธิประเภทหนึ่ง เมื่อโดนกลีบดอกใดกลีบหนึ่งวิญญาณและวิญญาณเซียนจะได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามก่อนที่ฝนของกลีบดอกไม้จะตกลงบนราชาสวรรค์เก้าเนตรมันก็ถูกดูดออกไปด้วยกำลังและกลายเป็นกระแสน้ำไหลในขณะที่มันบินไปทางพลังนั้น ผมสีเลือดปลิวว่อนในขณะที่เซี่ยวเหวินซินที่หล่อเหลาใช้มวลไม้ไผ่เพื่อปกปิดผนึกกลีบทั้งหมดนั้น นางฟ้าและดอกไม้ผู้โด่งดังช่างงดงามจริงๆเซี่ยวเหวินซินจ้องไปที่จี้ฟานซินด้วยท่าทางแสดงความขอบคุณ ระวังแม้แต่หมิงอมตะก็ไม่ได้ออกมาจากการต่อสู้กับนางโดยไม่ได้รับบาดเจ็บกุหลาบก็มีหนามระวังทิ่มแทงตัวเองด้วยล่ะ ราชาสวรรค์เก้าเนตรพูดขณะที่เขาต่อสู้กับเปาลี่ วินาทีต่อมาเซี่ยวเหวินซินและจี้ฟานซินก็โจมตีพร้อมกันทั้งสองเร็วมากจนหายตัวไปต่อหน้าทุกคนทันที โดยมีหวังชิวเสินจือเป็นผู้นำองค์ชายและองค์หญิงที่เหลือพร้อมด้วยกองทัพโลหิตอมตะก็ล้อมรอบเซี่ยงชุนหนานและส่วนที่เหลือ ซุ่ม นพเต่าตัวน้อยอัศจรรย์ได้ปลดปล่อยดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดดวงและจัดเรียงพวกมันเป็นทิศทางที่แตกต่างกันทั้งเจ็ดทิศทางโดยมีคำจารึกจำนวนมากปรากฏขึ้นบนพวกมัน ก่อตัวเป็นค่ายกลระดับเก้า ด้วยการจัดตั้งค่ายกลระดับเก้าและความช่วยเหลือของเซี่ยงชุนหนานต้าซือคงเออซือคงและคนอื่นๆพวกเขาสามารถจับกุมหวังชิวเสินจือและกองทัพของเขาได้ ในปัจจุบันมีเพียงสื่อเฉียนคุณเท่านั้นที่ไม่เข้าร่วมการต่อสู้เขามองไปในระยะไกลและเห็นกลุ่มโลหิตอมตะกำลังวิ่งเข้าไปในภูเขาไฟที่หนาวเย็น ไม่นะภูเขาไฟที่หนาวเย็นคือจุดที่จางลั่วเฉินกำลังสร้างร่างกายของกระบี่โบราณเฉินหยวนอยู่ข้าไม่สามารถปล่อยให้กระบี่ตกไปอยู่ในมือของโลหิตอมตะได้ สื่อเฉียนคุนหยิบยันออกมาและติดไปที่อกของเขาร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวทันทีขณะที่เขาบินไปอย่างรวดเร็ว หลังจากตามทันโลหิตอมตะแล้วสื่อเฉียนคุนก็ปล่อยยันสยบโลหิตและยันโซ่ภูเขาจำนวนมากออกไป สังหารเผ่าโลหิตอมตะไปมากกว่าเจ็ดร้อยตัว สื่อเฉียนคุนยืนอยู่บนยอดภูเขาไฟที่หนาวเย็นปาดเม็ดเหงื่อบนหน้าผากของเขาออกและถอนหายใจด้วยความโล่งอก มียันที่สามารถสยบโลหิตอมตะได้อยู่ในโลกนี้จริงๆด้วยอย่างนั้นเหรอเอามาให้ข้าลองดูหน่อยสิ เสียงแปลกๆดังขึ้นเมื่อได้ยินเสียงนั้นการแสดงออกของสื่อเฉียนคุนก็เปลี่ยนไปทันที หมอกสีดำปรากฏขึ้นมาจากอากาศบางๆก่อตัวเป็นร่างของหมิงอมตะ ก่อนหน้านี้เขายังอยู่ที่เชิงเขาช่วงเวลาต่อมาเขาก็มายืนอยู่บนไหล่เขาแล้ว สื่อเฉียนคุนรู้ว่าเขาไม่เหมาะกับหมิงอมตะดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับทันทีและกระโดดเข้าไปในท้องของภูเขาไฟที่หนาวเย็น เฮ้อดูเหมือนว่านอกเหนือจากภาพเหมือนกลุ่มดาวคันไถแล้วยังมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกด้วยในครั้งนี้ เหตุผลที่หมิงอมตะตามหลังสื่อเฉียนคุนก็เพราะภาพเหมือนกลุ่มดาวคันไถ อืม ภูเขาไฟเย็นนี้ดูแปลกไปนิดหน่อยนะหมิงอมตะกระทืบเบาๆและเสียงดินก็ดังขึ้นเมื่อมีรอยแตกจำนวนมากปรากฏขึ้นบนภูเขาขนาดใหญ่ก่อนที่จะพังทลายลงเผยให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใน ภายในท้องภูเขากระบี่โบราณเฉินหยวนถูกแขวนไว้ใต้นาฬิกาแดดและชายหนุ่มในชุดดำนั่งอยู่บนกระบี่ รูปลักษณ์ของเขาดูคล้ายกับจางลั่วเฉินขณะที่เขากำลังมุ่งเน้นความสนใจไปในการสร้างรูปร่างของเขาให้ถึงจุดสุดยอดร่างกายของเขาปรากฏกายเป็นบางครั้งบางครั้งก็เป็นภาพลวงตา หลังจากใช้เวลาหลายปีจุดสุดยอดของร่างวิญญาณของกระบี่โบราณเฉินหยวนก็มาถึงช่วงวิกฤตและกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ สื่อเฉียนคุนยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของนาฬิกาแดดขณะที่เขาเห็นหมิงอมตะลงมาจากด้านบนเขาก็ถอนหายใจยาวๆขณะที่แววตาสิ้นหวังปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ศัตรูแข็งแกร่งเกินไป และการต่อต้านใดๆก็ไร้ประโยชน์ ร่างของหมิงอมตะ ยืนตรงและมือไขว้หลังเมื่อมองดูนาฬิกาแดดบนพื้นและเสียงน้ำไหลออกมาจากนาฬิกาเขาก็เผยให้เห็นถึงความสนใจอย่างมาก เวลาผ่านไปและไหลเข้าสู่กระแส ช่างเป็นสมบัติล้ำค่าแห่งกาลเวลา หลังจากนั้นทันทีสายตาของเขาก็จ้องมองไปที่กระบี่โบราณเฉินหยวนที่อยู่เบื้องบนและดวงตาของเขาก็ส่องสว่าง เฮ้ยนั่นมันคือกระบี่ที่สร้างขึ้นจากเหล็กแห่งการสร้างสรรค์และจิตวิญญาณภาชนะของมันกำลังก่อตัวขึ้น แม้ว่าข้าจะไม่สามารถค้นพบภาพเหมือนกลุ่มดาวคันไถได้แต่การได้รับสมบัติทั้งสองนี้จะทำให้การเดินทางครั้งนี้คุ้มค่ามหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆวิญญาณกระบี่ของกระบี่โบราณเฉินหยวนเงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาที่เป็นกังวล การโจมตีสุสานกระบี่ของโลหิตอมตะนั้นเกี่ยวข้องกับเผ่าใต้พิภพด้วยเหรอ สุสานกระบี่ถูกยึดไปแล้วเหรอ หมิงอมตะจ้องไปที่วิญญาณกระบี่ของกระบี่โบราณเฉินหยวนและพูดว่า เหตุผลเดียวที่ข้าช่วยโลหิตอมตะก็เพื่อผลประโยชน์ของข้าเอง การล่มสลายของสุสานกระบี่เป็นเรื่องของเวลา นี่คือการสำแดงของโชคชะตาและไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ เมื่อมีจางลั่วเฉินอยู่การยึดครองสุสานกระบี่มันจะไม่ง่ายหรอกนะ วิญญาณกระบี่กล่าวอย่างสงบ หมิงอมตะจับมือของเขาและเยาะเย้ย เป็นเพราะเจ้านายของเจ้าแน่เกินไปจนเจ้ากลายเป็นกบที่ก้นบ่อ คู่ต่อสู้ของจางลั่วเฉินคือซิเวียถูและแม้ว่าเขาจะได้เปรียบในสุสานกระบี่ก็ตามความพ่ายแพ้ก็เป็นสิ่งที่แน่นอน นกที่ดีมักจะเลือกต้นไม้ที่มันเกาะ การติดตามคนตายมีประโยชน์อะไรเล่า สู้เจ้าตามข้ามาดีกว่าดูพลังและทรัพยากรของข้าที่ข้าสามารถรวบรวมได้ ข้าสามารถมอบความก้าวหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้ของเจ้าในอนาคตได้ วิญญาณกระบี่หัวเราะและพูดว่า <laughs> คนตายใช่แล้วใช่แล้วแหละ วิญญาณกระบี่แห่งกระบี่โบราณเฉินหยวนสงบเกินไปและเสียงหัวเราะของเขาก็ผิดปกติซึ่งทำให้หมิงอมตะมีความรู้สึกเป็นลางไม่ดี เจ้าหัวเราะอะไรเนี่ยเป็นเพียงวิญญาณภาชนะของอาวุธเซียนเจ็ดหมื่นอัคระเชื่อเถอะเมื่อข้าบอกว่าข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ทันทีและอย่างมากที่สุดข้าจะปลุกจิตวิญญาณกระบี่ใหม่ขึ้นมาภายหลัง ดวงตาของหมิงอมตะมืดลงและเย็นชา ทันใดนั้นหมิงอมตะก็รู้สึกหนาวที่หลังขณะที่ขนบนผิวหนังของเขาลุกชัน ความรู้สึกถึงวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนปกคลุมเขาทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ตักตัก เสียงฝีเท้าดังขึ้น ใครอยู่ตรงนั้น หมิงอมตะสะดุ้งเมื่อมองไปรอบๆมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับคนที่สามารถเข้ามาใกล้เขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว หญิงงามชุดแดงเดินออกมาจากเงามืดรูปร่างของนางสูงผมของนางสีดำและเนียน คอสีขาวเหมือนหิมะของนางเรียวยาวและเอวของนางก็เช่นกัน ดวงตาของนางเย็นชาและริมฝีปากของนางเป็นสีแดงเข้ม ดูเกือบจะเหมือนกับชิวเหยา นางไม่เพียงแต่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันเท่านั้นแต่ยังมีนิสัยคล้ายกันอีกด้วย สิ่งมีชีวิตใดๆที่อยู่ตรงหน้านางจะรู้สึกถึงความกดดันโดยไม่สมัครใจ ต้องการคุกเข่าลงยอมจำนนเพื่อบูชานาง จักรพรรดิหญิงฉือเหยา สื่อเฉียนคุณไม่สามารถรับแรงกดดันได้และคุกเข่าลงบนพื้นโดยตรง จักรพรรดิหญิงฉือเหยาเหรอเป็นไปได้ยังไงหมิงอมตะกั้นลมหายใจขณะที่ดวงตาของเขาเบิกกว้างเขาไม่เชื่อว่าคนคนนี้จะเป็นเทพแห่งโลกคุนหลุนจริงๆไม่เจ้าเป็นวิญญาณกระบี่หมิงอมตะไม่ใช่ผู้ฝึกฝนธรรมดาและมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของผู้หญิงชุดแดงได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องแล้วข้าคือวิญญาณกระบี่ชื่อหยดโลหิต ผู้หญิงชุดแดงถือกระบี่สีแดงเข้มขณะที่นางก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวเจตนาฆ่าอันชั่วร้ายก็พุ่งไปที่หมิงอมตะ บางที หยดโลหิตได้กลืนกินเลือดของสิ่งมีชีวิตมามากเกินไปและจิตสังหารของนางก็มีรูปร่างเหมือนสนามรบแห่งซากศพต่อหน้าต่อตาของหมิงอมตะ ผู้หญิงชุดแดงไม่แสดงท่าทีแต่จิตสังหารเปลี่ยนเป็นกระบี่นับหมื่นและยิงไปที่หมิงอมตะ วิญญาณเซียนทรงพลังของหมิงอมตะดูเหมือนจะเกือบถูกฉีกออกจากกันด้วยจิตสังหาร ค่ายกลอเวจีหมิงอมตะระงับความกลัวในใจและกัดฟันในขณะที่เขาสร้างค่ายกลสร้างโลกอเวจีในขณะที่เขาพยายามสกัดกั้นการโจมตีของหญิงชุดแดง ค่ายกลอเวจีเป็นไพ่ลับขั้นสุดยอดของหมิงอมตะและสามารถทนต่อการโจมตีของมหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาได้สามครั้ง แต่ กระบี่ในมือของหญิงชุดแดงกลายเป็นแสงโลหิตและเหมือนสายฟ้าแทงทะลุค่ายกลอเวจีทันทีและตกลงไปที่หัวใจของหมิงอมตะ ตุ้ม หมิงอมตะถูกหยดโลหิตระเบิดออกไปและถูกตอกตะปูบนก้อนหินขณะที่เลือดไหลออกมาจากบาดแผลของเขา เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของหมิงอมตะเบิกกว้างในความไม่เชื่อ มีใครบางคนที่อยู่ใต้ค่ายมหาเซียนที่สามารถเอาชนะเขาได้โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียวด้วยเหรอ ช่วงเวลาต่อมาโลหิตเซียนในร่างกายของเขาก็ถูกดูดกลืนโดยหยดโลหิตและเขาก็ถูกทำให้กลายเป็นศพที่แห้งกร่อย ผู้หญิงในชุดแดงไม่ปราณีหมิงอมตะเลยในขณะที่จ้องมองไปที่วิญญาณกระบี่ของกระบี่โบราณเฉินหยวน ความเยือกเย็นในดวงตาของนางหายไปและภายในสายตานั้น เต็มไปด้วยความอ่อนโยน หยดโลหิตและเฉินหยวนเป็นคู่รักกัน เจ้านายของพวกเขาอาจจะแยกทางกันแต่ความรู้สึกระหว่างกระบี่ทั้งสองยังคงอยู่ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เอ๊ะช่วงนี้แต่ละตอนนี้ยาวๆทั้งนั้นเลยแฮะฟังกันเพลินเลยทีเดียว และถ้าได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยอยากจะบอกให้รู้ว่าแถวบ้านเนี่ยเขาสร้างบ้านกันอีกแล้วไม่รู้กี่โครงการมาสร้างกันเต็มเลย พยายามตัดเสียงออกแล้วนะครับเนี่ย ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน